ออกมาเป็นหนึ่งน้องข้ามาได้อย่างพวกข้าไป
ตอนนี้ชุดปฏิบัติการของสถานีตำรวจภูธร Promkiri ก็ได้เคลื่อน
ออกมานะ
ออกไปหน้าบ้านอีก
ทำไมออกเพราะไม้กำลังบุกนะ
ตำรวจภูธร Promkiri ก็สั่งชุดปฏิบัติการ
แต่เขาหน้าปืนจีอย่างงงเลยเนาะ
เข้าไปด้าน
เปิดประตูใช่ไหมโอเคเปิดตับ
ในบ้านของตอนนี้ชุดปฏิบัติการก็ได้เคลื่อนย้ายเข้าไปในบ้านของนายเอกอนันต์ผู้ต้องหาตามหมายจับเรียบร้อยแล้ว
เย็ดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เอก ลงมือขึ้นลุกขึ้นยืน
กินไหมนี่กินประตูไอไอไอเลนเผื่อเนี่ยไอไอเลนข้างนอก
คุณคุณตัวแต่จ้า ไปบ้ามือขึ้น
ได้สั่งให้นายเอกอนันต์ทองคำขาว
นับกูก็ลง
ยกมือขึ้นไว้เหนือศีรษะ แล้วก็ให้นั่ง คุกเข่า
โอเคเข้าไปตรวจค้นเลยครับ น้องน้องอยู่โน่นน้องน้องไปตรงข้ามเนี่ยน้องน้องเข้าไป
ตอนนี้ชุดปฏิบัติการก็ได้เข้าทำการตรวจค้นตัวนายเอกอนันต์
เข้าไปกับเอาโน่นกับเอาคุกมาเรียบ น้องเนี่ยคือไอ้ไอ้เลนเนี่ยน้องที่กับน้อง
ชุด cover ด้านหลังสถานีตำรวจภูธร Promkiri ก็ได้ ทำการคุ้มกันผู้ตรวจค้น
พบยา พบยา
ตอนนี้ เจ้าที่ชุดตรวจค้นก็ได้พบยาเสพติดจำนวนห้าเม็ด จาก กระเป๋าด้านซ้าย
ตัวเป็นคนนี่ สองคนก็ได้ที่เลือกผลบ้าน เผาออกก็ได้น้องเผาออกมา อ่าเผาออกมาอยู่กลางห้องก็ได้ไม่ใช่น้องของน้องอ่าที่เลือกกับคน
ตอนนี้ชุด
กับที่เลือกเอง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการก็กำลังตรวจค้น
เอกรู้นะ
ตรวจค้นบ้านของนายเอกอนันต์อยู่ซึ่งมีนายเอกอนันต์ก็เป็นผู้นำตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้แก่นายเอกอนันต์ทองคำขาวผู้ต้องหาตามหมายจับทราบ ผลการตรวจ กำลังเจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นอยู่
ครับ
หัวหน้าชุดก็
แต่ตอนนี้ตัวเองก็ถูกจับนะ
แสดงตอนนี้หัวหน้าชุดแสดงหมาย
ครับครับครับ
เพราะว่าปลอมของกลางยาเสพติด
จับให้นายเอกอนันต์ทองคำขาว
ครับ
เบื้องต้น
ทราบอยู่
ครับ
แต่ก็ยังมีไม้จับอีกหนึ่งไม้นะครับ
ครับครับ
จะอ่านดูเองไหม อ่ามันชื่อตัวเองไหม
ครับครับครับผมใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า มีบัตรประจำตัวไหมตัวเอง
ตอนนี้เมื่อนายเอกอนันต์ทองคำขาวเห็นหมายจับของตนเอง
ที่ชื่อตัวเองตรงกับตามไม้นะ
ก็ยอมรับว่าชื่อและ
ตรงครับตรงครับผมตรงครับ
ตัวเองเคยถูกจับมาก่อนไหม
เลขสิบสามหลักก็ตรงกับตนเองอยู่
ไม่ครับ
ตัวเองไม่เคยถูกจับมาก่อนนะ
ครับ
อ่า
อ่า เดี๋ยวตำรวจจะแจ้งข้อหาสามนะครับ เบื้องต้นหนึ่งข้อหามียาเสพติดในตัว ประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีน ไปความตกลงเพื่อเสพ สองข้อหาตามไม่จับ ไม่จับ ของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ที่ห้าหกตับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่สิบสามมีนาคม สองห้าหกหกนะครับ ข้อหา จำหน่ายยาเสพติดในตัวประเภทหนึ่ง มีโดยมีไว้ครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
ครับครับ
อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่
คุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ตำรวจชุดปฏิบัติการก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา
ถ้าให้การคำให้การของคุณจะเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล มีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษากับทนายความหรือผู้เป็นทนายความ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติหรือผู้คนที่ไว้วางใจทราบถึงการควบคุมในโอกาสแรก นอกจากนี้ตำรวจยังไปบัตรตามพรบป้องกันและปราบปราม การทรมาน และทำให้บุคคลสูญหายพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีการบันทึกภาพ บันทึกวิดีโอ มีการแจ้งการควบคุมไว้นี่ พนักงานอัยการ พนักงานกองสาบ
กลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร Promkiri โดยได้ทำบันทึกวิดีโออย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งการแจ้งการควบคุมต่อพนักงานอัยการและอำเภอท้องที่และได้จัดเก็บข้อมูลบันทึกวิดีโอไว้ตามพรบป้องกันการปราบปรามการทรมาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม จบ